ครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับ channel Hugbanna ครั้งหนึ่งนะครับ ผ่อวันนี้นะครับ ป้อผมไปอันตกป๋า เขาอัน เปิ้นฮ้องว่าเขาขุดลอกคลองใหม่ เขาก็เลยเปิดน้ำออกครับ น้ำแห้งนะฮะ น้ำต๋ามห้วยหนองคลองบึงบ้านเฮานะครับ นี่ป๋านิลตั๋วใหญ่ขนาดนี้ ขนาดผ่อมือผมนะ นี่ครับ นี่ป๋านิล นี่ครับ ป๋านิล ป๋าขาว นี่ครับ ป๋าขาว ป๋าอัน นี่มีป๋ากดตวยเพื่อนๆ นี่ครับ ป๋ากดแต่ไซส์บ่ใหญ่ อันนี้ป๋ากดไซส์น้อยนะครับ ป๋ากดไซส์น้อย อันนี้เอาทอดกะลำ ป๋ากด นี่ นี่มีปู นี่ครับปู อ้อ ปู ปู ตอนนี้นี่หอย นี่ครับ มีหอยโข่ง หอยจุ๊บเยอะเลยนะครับ แต่นี่ครับเพื่อนๆ นี่ทีเด็ดเลย นี่ ป๋าจะลินะครับ หรือภาษากลางฮ้องป๋าช่อนนะครับ ตั๋วใหญ่ขนาด โอ้โห นี่นะครับ นี่ขนาดมือผม นี่ตั๋วเต้าแขนนะ เกือบโลนะครับ นี่นะ เนี่ย ตั๋วเกือบโลนะครับ ตั๋วใหญ่มากครับ นี่ขนาดดูมือผมนะครับ ขนาดมือผมใหญ่นะ โอเค